<coughs> อ้าว <laughs> เอางี้เลยเนี่ย ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย จะชนะแล้ว <laughs> เข้าปุ๊บชนะปั๊บนี่มีอยู่จริงปะเนี่ย โอ้ทุกคนตอนนี้ผมเข้ามากลางเกมนะครับ ก็ตอนแรกจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ โอ้โหเพื่อนอย่างเพื่อนโคตรแม่นโคตรคม แต่ได้กลางเกมมานะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะ โอ้โหเรียบร้อย โอ้เรียบร้อย ชนะ กี่วิวะเนี่ย กี่นาที <laughs> กูยังไม่ทันได้ฟื้นไม่ได้เกิดไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ขยับไปไหนเลย นิ้วนี่ยังไม่สัมผัสหน้าจอเอาแล้วแรงขึ้นด้วยไง <laughs> โอ้ welcome Grandmaster อะไรวะเนี่ย โอเค ขึ้นแล้วนะครับสำหรับ Grandmaster นะฮะ ถ่ายใหม่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยละกันนะครับ ผมอิดนะฮะ ในวันนี้มาอยู่เกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ ภายในวันนี้ผมจะมาเล่น MG82 ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วก็ของแต่งนี่ก็จะแจกนะครับผม ในตานี้เนี่ยผมก็จะมาโชว์เป็นไฮไลท์ละกันนะครับ เพราะว่าในตานี้เนี่ยของแต่งของผมยังไม่เข้าที่สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมก็ยังโอเคยังพอเล่นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวในระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดไปด้วยนะครับว่าไอ้ปืนใหม่เนี่ยมันมีดีอะไรนะครับ เริ่มกันอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ movement ใหม่ ใช่ครับ movement ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอียงตัวซ้ายขวานะครับผม แล้วก็สไลด์กระโดดอะไรพวกนี้ ปีนต่างๆ มันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ แต่ต้องย้ำนะครับว่าเป็นเพียงกระบอกนี้เท่านั้น แต่ว่าในอนาคตนะครับ ย้ำว่าในอนาคตนะครับ ปืนอื่นๆ ก็จะตามมาเช่นเดียวกันนะครับไอ้พวกระบบเอียงตัว หรือว่าระบบปีนใหม่อะไรพวกนี้นะครับ สไลด์กระโดดยิงอะไรประมาณนี้นะ มันก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่สองนะครับ ข้อดีของปืนนี้นะครับก็คืออะไร <laughs> จะให้พูดว่าข้อดีมันมีเพียงข้อเดียวไหมก็ อาจจะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่านะครับอยากฟังข้อเสียมากกว่าสิ ข้อเสียนะครับ ปืนนี้ค่อนข้างที่จะเบานะครับ ใช่ครับ ปืนนี้ค่อนข้างที่จะเบานะครับ เต็มที่ของมันคือ4นัดหรือ นั่นแหละ4นัด <laughs> นะครับ แล้วก็หนักสุดก็คือ5นัดนะครับ แต่ถ้าโดนหัวเนี่ยก็อาจจะประมาณ4ถึง3ถึง4นัด อะไรก็ว่ากันไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้อเสียของเจ้าตัวนี้ก็คือการ reload ของมันค่อนข้างที่จะช้า ช้าแบบช้ามากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซูมค่อนข้างที่จะช้านะครับ และอีกอย่างหนึ่ง สับปืนค่อนข้างที่จะช้าด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็น movement ใหม่นะครับ ก็ต้องเข้าใจว่า
Enemy UAV spotted.
เวลาสับปืนมันก็จะต้องมีแบบว่าชักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่กำลังอยากเล่นปืนนี้ก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ มันก็ค่อนข้างโอเคนะครับ มันเป็นปืนใหม่ก็เข้าใจได้อยู่นะครับ เดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะมีแก้ไขหรือว่าจะมี buff อะไรต่างๆ เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ โอเค ผมพูดมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับชมไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับผมก่อนที่จะไปเริ่มเล่นจริง ๆ นะครับ แล้วก็แจกของแต่งด้วยนะ
Hardpoint lost. Hardpoint is ours. Enemy airstrike incoming. Be careful. Hostile care package inbound.
Enemy down!
UAV spotted. Heads up, team. Enemy UAV spotted. Predator missile inbound. Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Friendly care package inbound. Hostiles have the hardpoint. It's up, team. Enemy UAV spotted. Friendly deployed chopper gunner. Point is ours. Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint. Hardpoint locked down. Taking the lead. Capture the objective.
Call of Duty Mobile Creator Program ซีซั่นที่ 2 เปิดรับสมัครแล้วตอนนี้นะครับผม สามารถไปสมัครได้แล้วตอนนี้ที่ Facebook เพจหลักของ Garena Call of Duty Mobile แอบกระซิบนิดนึงละกัน ใครที่อยากได้ CP เอาไว้ใช้แบบฟรีๆเนี่ย สมัครด่วนๆเลย รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคลิกข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วมาเจอกันเหล่า creator ทั้งหลาย
It tastes good like soul food. Parked up outside in the old school.
อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ MG82 มาอยู่ในมือแล้วนะครับ แล้วก็อัพสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทดลองเล่นไปแล้วด้วยเช่นเดียวกัน และในวันนี้เนี่ยผมจะมาลุย rank Hardpoint ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้น Grand Master แล้วนะครับ ใกล้จะ Legend แล้วนะฮะ คาดว่าไม่เกิน 1 วันนี้นะครับ ผมจะขึ้น Legend ได้อย่างแน่นอน เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมก็ใน Battle Pass Level 21 ก็จะเป็นปืน MG82 นะครับ ก็จะได้มาแบบฟรีๆเลยนะครับผม แล้วก็ทางด้านของเลเวล50 นะครับ ในเลเวล50 ก็จะได้เป็นปืน MG82 ในระดับ Epic นะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ หน้าตาก็คล้ายๆเรือรบค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ไอตัว skin นี้เนี่ย scope ของเขาเนี่ยโกงด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้มาก็จะรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับของแต่งปืน MG82 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็แต่งตามความเข้าใจของผม และผมก็เล่นเจ้าปืนนี้เนี่ยบ่อยนะครับ ก็คือเอาจริงๆนะไม่ได้เล่นเป็นอะไรหรอกนะครับ แค่ฝึกจนตอนนี้เนี่ยขึ้นแพลทินัมแล้วนะ ก็รู้สึกว่าโอเคดีนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นปืนที่แรงอะนะ เพราะว่า damage มันก็แค่ 24 เองอะนะครับ เริ่มจากของแต่งชิ้นแรกก่อนเลยนะครับ ผมจะใช้เป็น Agency Spencer นะครับ ตัวนี้ก็เก็บเสียงแล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้งด้วยนะครับ ส่วนข้อเสียก็ลดความไวกระสุนแล้วก็ระยะ damage นะฮะ อย่างต่อมานะครับจะเป็นลำกล้องปืนนะครับ ผมจะใช้เป็น 16.4 Tac Force นะครับ ตัวนี้เพิ่มตัวคูณ damage ส่วนร่างกาย บวก 20%ระยะ damage บวก 20%ความไวกระสุนนะครับ ข้อเสียก็จะเป็นแรงดีดแนวตั้งแรงดีดแนวนอนเนี่ยจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างที่ 3 ครับ พันท้ายหรือว่า stock นะครับ ผมจะใช้เป็น Bandit Steady Stock ตัวนี้นะครับลด 30%ความ delay เมื่อวิ่งยิง แล้วก็บวก 30%นะครับความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็ง ข้อเสียนะครับบวก 40%ความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะฮะ อย่างที่ 4 ครับกริบหลังผมจะใช้เป็น Airborne Electric Warp นะฮะ ตัวนี้ก็จะซูมไวนะครับ แล้วก็ลดตัวกระตุกลงนะครับ 30%ด้วยกันนะฮะ ข้อเสียก็จะเป็นลด 10%ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับ แล้วก็บวก 30%ความ delay เมื่อวิ่งยิง อย่างสุดท้ายครับ magazine ผมจะใช้เป็น Vandal Speed Loader นะครับ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของลดระยะเวลาเล็งยิง 40%นะครับ และอันนี้สำคัญเลยบวก 200 Carried Ammo Amount คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือคุณจะพกกระสุนไปเพิ่มได้อีก 200 นัดนะครับ ไม่ใช่เพิ่ม 200 นัดนะ หมายถึงว่ามันยังมี 100 นัดปกตินะครับ แต่เพียงแค่ว่ากระสุนสำรองเนี่ยจะเพิ่มเป็น 200 นัด ข้อเสียนะครับ ทุกอย่างลบ 5 หมดเลยนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่ ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็ง แล้วก็ความไวในการวิ่งด้วยนะครับ ลด 5%ของแต่งทั้งหมดก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปลุยใน hardpoint กันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้าปืน MG82 เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เข้ามาอยู่กันในเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เป็นด่าน Shoot House นะครับกับ hardpoint นะฮะ ก็วันนี้ไม่ได้เล่นวาง bomb นะครับ จริงๆเนี่ยอาจจะเล่นวาง bomb นะครับ แต่ เซ็งนะครับ ใครที่ได้ดูต้นคลิปก็น่าจะรู้กันว่าผมเซ็งขนาดไหนนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะครับ ลุยกันเลยดีกว่า
Identified.
เรียบร้อยหนึ่ง จากที่รู้ๆกันนะครับว่า movement ใหม่เนี่ยที่หลายๆคนนั้นรอคอยกันนะครับ มันแอบใส่เข้ามาแล้ว ใช่ มันแอบใส่เข้ามานะครับ แต่ว่ามันใส่เข้ามา เกือบหล่อแล้วเมื่อกี้ มันใส่เข้ามาในปืน MG82 ก็คือปืนนี้แค่ปืนเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนในอนาคตก็ค่อยว่ากันนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีเอียงตัวนะครับ ซ้ายขวานะฮะ แล้วก็มีสไลด์กระโดดปีน อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีหมอบด้วย ก็คือมีทุกอย่างนะครับ movement ต่างๆนะ ใครที่ยังไม่ชินนี่เล่นยากเลยนะ นะครับ อาจจะเล่นยากนิดนึง
Hostiles have captured the hardpoint.
แต่ก็โอเคครับ ค่อยๆฝึกกันไปนะฮะ ใครที่ขี้เกียจ รอนะครับ
Hardpoint locked down.
ว่า movement ใหม่เมื่อไหร่จะมาก็สามารถมาเล่นเจ้าปืนใหม่นี้ได้นะ ได้ฝึกก่อนใครด้วยนะครับ สายมาแล้วเนี่ย จุดกำลังจะเปลี่ยนนะครับตอนนี้ โอเค
Hardpoint identified.
เปลี่ยนจุดแล้วนะครับ
Capture the objective.
reload ช้าว่ะ แต่ก็ได้อยู่นะ โอเคอยู่โอ้ย
UAV online.
โอ้โห ยิงไม่โดนเลย อยู่ในจุดแค่ตัวเดียวเพื่อน เอาหน่อย
Lost the lead. Hardpoint is ours.
สวยครับ อุ้ย ระเบิดเกือบไปแล้ว เจน สวย อุ้ย ซ้ายมา
Hardpoint contested. Enemy UAV spotted.
สวย เอ้ย <laughs> ระเบิด ทำไมเพื่อนไม่ยึดจุด
Capture the hardpoint.
I don't know
Hardpoint lost. Hardpoint locked down.
โอ้โห ขวามาอีก เราต้องรีบ
Hostiles have the hardpoint.
ธนูแม่งเลยแล้วกัน เฮ้ย ไม่ตาย อีหยังวะ ไม่ตายเฉย
Hardpoint identified. Capture the objective. Heads up. Enemy UAV spotted.
จุดเปลี่ยนแล้ว
Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้โห ยิงไข่ไม่ตายเลย มันคุมยากไหมก็มันอาจจะไม่ได้คุมแป๊บนึงนะ มันอาจจะไม่ได้คุมยากนะครับ โอเค มันอาจจะไม่ได้คุมยาก แต่ว่าเรื่องของ movement ใหม่เนี่ย
Enemy UAV spotted.
มัน อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่เคยชิน
Hostiles have the hardpoint.
แล้วก็ต้องปรับตัวเล็กน้อย <laughs> โดน MG42 เล่น
Hostiles have captured the hardpoint.
แตก ดักตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย มันจะเกิดมาไหม
Hardpoint is ours.
ไม่รู้นะครับ ไม่ค่อยรู้มุมเกิดสักเท่าไหร่ เอ้ย และมาจริง <laughs> โอ้ตอนซูมตั้งนานไม่โผล่หันหลังปุ๊บโผล่เลย
Hardpoint identified. Capture the objective.
ยากว่ะทุกคน รู้ไหมตอนที่ผมเล่นครั้งแรกนะครับ ตอนที่ได้ปืนนี้มาใหม่ๆเนี่ย ผมงงเลย คือ แบบ
Hardpoint locked down.
ฮะ อะไรนะ movement ใหม่อย่างนั้นเหรอ ทำไมปืนอื่นมันไม่มีวะ อะไรเงี้ย แล้วเล่นไม่ได้เลย เอาไปเล่นใน Search and Destroy มานะ โคตรยาก อะ
In the lead. UAV online.
ใจเย็นดีกระสุนกูหมด เนี่ย
Hostiles have the hardpoint. Hardpoint contested. Hardpoint is ours.
แต่ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วนะครับ เพราะว่าเล่นมาเนี่ยเยอะละ เล่นมาก็นานอยู่พอสมควรนะครับ เฮ้ย
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
VMP เขาก็โกงเกิน
Hunter killer drone deployed.
เตรียมตัวจุดใหม่ครับ
Hardpoint locked down. Enemy UAV spotted.
แตก
Hardpoint identified. Capture the objective.
ธนูเลยแล้วกัน แตก แตก
Hardpoint is ours.
แตกโอเค ได้อยู่3ตัวถือว่าคุ้ม
We've taken the lead.
แตก
Napalm is ready.
ของมาแล้วนะ เนปามาแล้วนะครับ
Napalm deployed.
อ่ะแปะไว้ตรงกลางเลย
UAV online.
แตก
Airstrike is ready.
Cluster Strike มาแล้ว แปะไว้ข้างหน้าเลยแล้วของมาตอนสุดท้ายอย่างนี้ใครซวย
Air up.
พลาดแล้วเข้าจุดไม่ได้แน่นอนครับ เข้าได้แต่ข้างหลังนะครับตอนนี้สวอมมาแล้ว ฝูงโดรนมรณะ แตก โอ้โห ชิวๆเลยอย่างนี้
Friendly hunter killer.
แคมป์ได้รัวๆครับ โอ้เราน่าจะไม่ได้พลาดแล้วนะ เราน่าจะชนะแล้วนะตอนนี้ เฮ้ย แมนไฟ แมนไฟมาจากไหนวะน่ะ
Be advised, hostile sentry spotted.
<laughs> เหมือนกูคิดถึงมึงมากเลยอะแมน
Hunter killer drone.
โอ้โห แมนไฟ
Capture the objective. Capture.
<laughs> โอ้ my god ลุงงี้ใส่นี่มาดีกว่า ไอ้ perk เขียว Quick Fix อะไม่ได้ใส่มานะครับ เราใส่ไหมเราใส่อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ลืมไปแล้ว
Enemy sentry gun has been destroyed. Hardpoint locked down. Hardpoint lost. Hardpoint contested. Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
เฮ้ย
Hostiles have the hardpoint.
ข้างหน้าเขาไม่ค่อยโผล่เอ้ย
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
<laughs> sense อะเข้าใจปะ
Hardpoint contested.
มันคือ spider sense อะเหมือนสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ย
Hardpoint lost.
รู้เยอะ
Hostile care package.
<laughs> อ้าว AFK แล้วหนึ่ง
Hardpoint is ours.
เออ ชนะแล้ว เย่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ150ต่อ79นะครับผมเราก็ได้ MVP ไปด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับปืนใหม่ MG82 นะครับ ก็ชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วยนะฮะ และเราก็จัดไปทั้งหมด 29 ตัวด้วยกันนะครับผม Subscribe ด้วย